ที่นี่วัดหลวงปู่หมุนนะคะ พี่พี่น้องๆก็ ฟัง ค่ะ สถานที่กว้างมากค่ะ นี่ค่ะปากทางเข้าพี่น้อง ตรง พ่อใหญ่ขายอย่าง เนื้องัวตัวนี้ ค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ สถานที่กว้าง ค่ะ ชมความสวยงามดอกไม้ค่ะ สถานที่วัดกว้างมาก จ้า ดอกเข็มพี่น้อง ดอกเข็มสวยๆค่ะ พี่น้องสถานที่ค่ะ กว้างกว้างด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นที่นั่งเล่นจ้า